มีผู้พูดว่า จิตเป็นของไม่ตาย โดยเฉพาะจิต ที่เรียกว่าวิญญาณ ร่างกาย เกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย นี่เรียกว่าเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง แต่สิ่งที่เที่ยงแท้ถาวร ไม่ตายก็คือดวงวิญญาณ ล่องลอย ไปเกิดใหม่ ได้ ความเชื่อ หรือความเห็นในลักษณะอย่างนี้ ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนึ่ง เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ ก็คือมีความเห็นว่าเที่ยง ดวงวิญญาณนั้นเที่ยงแท้ถาวร ล่องลอยไปเกิดใหม่ได้ แต่ถ้า จิต เป็นสิ่งที่ไม่ตาย ตามหลักของพุทธศาสนา ก็คือจิตว่าง หรือสุญญตา ซึ่งเป็นอมตะธรรม ก็คือ สภาวะ ที่ไม่ตาย จิตว่างนั้นเป็นอสังขตะ คือธรรมชาติที่ปราศจากความปรุงแต่งด้วยประการทั้งปวง ฉะนั้นถ้าใช้คำว่าจิต เป็นสิ่งที่ไม่ตาย ก็คือจิตว่างหรือสุญญตา นั่นแหละ คือธรรมชาติ ที่เรียกว่าอมตะนิรันดร แต่ถ้าว่าจิตที่เป็นดวงวิญญาณ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่มีตัวไม่มีตนอยู่จริง มีลักษณะ เกิดดับ ไม่ได้เที่ยงแท้ถาวร ตามหลักของพุทธศาสนา